ลูกใครเป็นผื่นน้ำลายนะคะ ให้แก้แบบนี้ค่ะ ผื่นน้ำลายจะเกิดขึ้นในช่วงที่เด็กอายุประมาณสัก 4-5 เดือนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบน้ำลายจะสอมากเป็นปกตินะคะ น้ำลายจะสอมากกว่าปกติค่ะ เพราะว่าเตรียมพร้อมในช่วงของการฟันขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยในน้ำลายของเราเนี่ยก็จะมีสารหลาย ๆ อย่างรวมกันนะรวมถึงน้ำย่อยด้วยนะคะ สารเหล่านี้ถ้ามันทิ้งค้างอยู่ตรงบริเวณผิวหนังของเด็กค่ะ ก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ วิธีแก้ไขนะคะ ข้อที่1นะคะเช็ดบ่อยๆ ได้ แต่ต้องเช็ดอย่างถูกวิธีนะคะ คุณแม่ใช้น้ำเปล่านี่แหละค่ะ อาจจะเป็นน้ำกินหรือน้ำสะอาดนะคะนะใช้มือเรานี่เลยนะคะ เช็ดนะล้างเช็ดนะคะ แล้วก็ไม่ควรใช้น้ำอุ่นนะคะ เพราะว่ายิ่งจะทำให้ผิวแห้งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ควรซับนะคะ อย่างเงี้ยสมมุติบางบ้านเนี่ยใช้ผ้าอ้อมซับซับซับอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าการซับแบบนี้มันยังคงทำให้น้ำลายนั้นค้างอยู่บนหน้าของน้องนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะคะ ยิ่งถ้าบ้านไหนเนี่ยใช้พวกแบบกระดาษเปียกอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะคะ มันยิ่งจะแบบระคายเคืองนะคะ แล้วสิ่งที่ต้องทำอีกอย่างนึงคือทาโลชั่นนะคะ หรือว่าสารที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ บริเวณผื่นที่เป็นนะคะ ผื่นก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ แต่ถ้ายังไม่ทุเลานะคะ แล้วเป็นเยอะอาจจะใช้ยาพวกสเตียรอยด์อ่อนๆช่วยได้ค่ะ